คุณผู้ชมปิดท้ายกันที่ชลบุรีนะคะที่อำเภอศรีราชาได้ร่วมกันกับเทศบาลเมืองศรีราชาและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบริษัทสายสื่อสารนะคะจัดให้มีการประชุมกันเพื่อจัดระเบียบสายสื่อสารในพื้นที่ศรีราชาเป็นการนำร่องระยะทาง ยี่สิบเก้า เมตรแรกค่ะ การประชุมนี้นะคะจัดขึ้นที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชาโดยมีนายวรจักรสถาพรพินโยนายอำเภอศรีราชาเป็นประธานในการประชุมเพื่อจัดระเบียบสายสื่อสารและสายไฟฟ้าซึ่งก็มีนายฉัตรชัยทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีราชาและจากบริษัทสายสื่อสารเข้าร่วมประชุมทีนี้จากนโยบายของนายธวัชชัยศรีทองค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีที่ท่านได้กำหนดถึงทิศทางในการดำเนินโครงการชลบุรีเมืองสะอาดโดยให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสำรวจจัดเก็บสายไฟฟ้าและสายสื่อสารให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยส่วนสายไฟฟ้าหรือว่าสายสื่อสารเส้นใดที่ไม่ได้มีการใช้งานก็ให้ดำเนินการรื้อถอนเพื่อความเป็นระเบียบซึ่งในส่วนของอำเภอศรีราชาเองนะคะก็มีการประชุมกำหนดเส้นทางแรกที่จะดำเนินการคือเส้นทางริมถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าพัทยาตั้งแต่ร้านใต้ฮี่ผ่านแยกวังหินไปจนถึงชวีวันฟาร์มระยะทาง สองร้อยเก้าสิบ เมตรโดยกำหนดดีเดย์จัดระเบียบสายสื่อสารในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ